ขึ้นรถมาทีนึงนะครับผมไม่รู้จะวางโทรศัพท์ไว้ตรงไหนนะครับผมบริเวณตรงนี้ก็วางลำบากนิดนึงนะ วางเนี้ยเวลาจะวางแก้วน้ำก็จะไม่มีที่วางแหละวางตรงนี้ก็หยิบยากนะครับหยิบลำบากนะมันจะยืดหยิบลำบากนะครับวางตรงนี้ก็ลำบากอีกนะครับติดโน่นติดนี่นะครับผมอ่ะวันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำสองตัวนี้นะครับผมเป็นที่วางโทรศัพท์มือถือแบบแม่เหล็กนะครับตัวนี้สามารถปรับหมุนได้นะครับผมสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับข้างล่างตัวนี้เป็นแบบกาวนะครับติดกาวไว้อย่างดีนะครับแน่นมากนะครับตัวนี้ส่วนอีกอันนึงนะครับอันนี้นะครับเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับผมสามารถหมุนได้เหมือนกันนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็สามารถตั้งขึ้นมาได้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับนี่ตั้งขึ้นมานะครับแบบนี้ได้ด้วยจะเป็นทรงตั้งแบบนี้เลยนะปรับเงยหน้าได้นะครับปรับตั้งได้นะนอนได้นะแบบนี้สะดวกดีนะครับผมสะดวกยังไงมาดูกันนะครับเราก็นำเอาแผ่นโลหะที่เขาแถมมาให้นะครับมาติดด้านหลังเคสโทรศัพท์ได้เลยนะครับแล้วเราก็วางโทรศัพท์ลงไปได้เลยนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับติดแน่นนะไม่ร่วงนะครับรถขึ้นเนินตกหลุมนะครับก็ไม่ร่วงนะเพราะว่าอันนี้เป็นแบบแม่เหล็กนะครับจะดูดแน่นดีมากเลยนะครับสามารถหมุนได้นะเป็นแนวตั้งแนวนอนเอาไว้ดูคลิปวิดีโออะไรก็ได้นะครับหมุนได้เลยนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับหมุนได้นะและที่วางโทรศัพท์มือถือแบบแม่เหล็กอีกอันนึงนะครับอันนี้นะครับผมก็จะติดไว้ตรงนี้นะเพราะว่าผมจะติดเอาไว้ถ่ายคลิปวิดีโอหน้ารถสวยๆนั่นเองนะครับผมเพราะว่าผมชอบขับรถท่องเที่ยวไกลๆนะครับอ่ะก็จะตั้งขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือนะครับผมติดแผ่นโลหะไว้แล้วนะแปะเข้าไปป๊าบแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับมุมนะครับแล้วก็เปิดกล้องนะครับผมถ่ายคลิปวิดีโอหน้ารถได้เลยนะครับเราก็จะได้ภาพวิวสวยๆในขณะที่เรากำลังขับรถนั่นเองนะครับหรือว่าจะใช้วางโทรศัพท์ดูแผนที่ในการนำทางก็ได้นะครับก็ปรับมุมให้เรียบร้อยนะครับไปทางคนขับนะแล้วก็นำโทรศัพท์มือถือเปิด จี พี เอส นะครับแล้วก็นำมาวางนะครับปรับมุมให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดู จี พี เอส นำทางไปได้เลยนะครับและถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้งานนะครับเราก็สามารถพับเก็บได้นะครับแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะขนาดเล็กแค่นี้เองนะครับผมไม่บดบังการมองเห็นด้วยนะครับอีกอันนึงก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็สามารถหมุนได้นะครับปึ๊บปรับมุมไว้แบบนี้นะครับก็ไม่บดบังการมองเห็นแล้วนะครับที่วางโทรศัพท์มือถือแบบแม่เหล็กก็จะมีให้เลือกอยู่สองสีนะครับก็จะมีสีดำแล้วก็สีเงินนะครับเราก็ลองเลือกเข้ากับรถของเรานะครับอย่างผมเลือกเป็นสีดำนะก็จะดูเนียนนะครับไปกับตัวรถเลยนะครับท่านใดอยากได้ที่วางโทรศัพท์มือถือแบบแม่เหล็กดีๆแบบนี้นะครับกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ